เปิดคลิปล่าสุดบี้สุกฤษฎิ์หลังหายจากวงการไปนาน แฟนๆ แห่คอมเมนต์เลย ห่างหายจากวงการบันเทิง และการอัปเดตจากโซเชียลมานานพอสมควรสำหรับนักร้องหนุ่มชื่อดังบี้สุกฤษฎิ์ที่มักจะปลีกตัวเงียบๆ เพื่อเข้าวัด นานๆทีถึงจะมาอัปเดตรูปภาพผ่านทางอินสตาแกรมให้เห็น ล่าสุดบี้สุกฤษฎิ์ได้ลงคลิปผ่านทาง TikTok โดยการจัดเตรียมข้าวสารอาหารแห้ง อาหารสด รวมถึงของใช้จำเป็นต่างๆ นำไปให้พี่น้องทหารที่อยู่ชายแดนจังหวัดสระแก้ว โดยบี้สุกฤษฎิ์ยังได้พากย์เสียงในคลิปเองอีกด้วย ซึ่งเจ้าตัวก็ปิดท้ายข้อความสั้นในแคปชั่นว่า ทหารไทยสู้ๆ แฮชแท็กทหารไทย งานนี้ทำเอาแฟนๆ ต่างใจฟูกันยกใหญ่ อีกทั้งยังเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดถึงบี้สุกฤษฎิ์กันอย่างรัวๆ พี่บี้ไม่ร้อนเงินบ้างเหรอคะ คิดถึงอยากฟังเพลง อยากดูละครพี่บี้สักเรื่องแล้ว คิดถึงพี่บี้ คิดว่าพี่บี้ลืมรหัสซะแล้ว อนุโมทนาสาธุครับ แต่พี่บี้ปี สองพันยี่สิบหก ครบรอบ ยี่สิบ ปีในวงการ กลับมารับงานเล่นละคร เล่นหนัง กลับมาร่วมงานกับดาราคนอื่นเถอะ จัดคอนเสิร์ตใหญ่ด้วยนะ แสนดีที่ หนึ่ง อัพ TikTok บ่อยๆ นะคะ หนึ่ง ปีมี สามร้อยหกสิบห้า วัน สิ่งเดียวที่ฉันเฝ้ารอคือการได้เห็นพี่บี้ ได้ยินเสียงนี้คือสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตแล้ว กับการเฝ้ารอกับคนที่อยากเจอ อย่าหายเงียบไปอีกนะ คิดถึง